เป็กกี้หอบกระเป๋าหรูมอบให้เพื่อนบ้านเกรงใจก่อสร้างเสียงดัง หลายคนอยากเป็นเพื่อนบ้าน เป็กกี้ศรีธัญญาขออภัยเพื่อนบ้าน ที่ทำเสียงรบกวนเนื่องจากกำลังต่อเติมบ้านใหม่ ด้วยของขวัญเล็กๆน้อยๆ เป็นกระเป๋าแบรนด์หรู พิธีกรและนักแสดงอารมณ์ดี เป็กกี้ศรีธัญญา เพราะเธอเพิ่งซื้อบ้านใหม่ และกำลังต่อเติมขยายพื้นที่บ้าน ให้เป็นหลังเดียวกันอย่างอลังการ ด้วยความเกรงใจเพื่อนบ้าน ที่ต้องทนกับเสียงต่อเติมอาจสร้างความรำคาญใจได้ เป็กกี้จึงได้หอบหิ้วกระเป๋าแบรนด์หรูไปมอบให้กับเพื่อนบ้านที่น่ารัก โดยเธอได้โพสต์ภาพ และเขียนแคปชั่นบอกเล่าว่า ปลอบโยนเพื่อนบ้านที่น่ารัก ด้วยกระเป๋า แฮชแท็ก ชาแนล คุณพี่หนุ่ยคุณพี่ต้อย เนื่องจากบ้านเป็กกำลังสร้างอาจมีเสียงดังไปบ้างขออภัยนะคะ แฮชแท็กบ้านหลังแรกข้างบ้านติดกัน แฮชแท็กบ้านหลังใหม่หลังบ้านติดกัน บ้านเป็กล้อมไว้หมดแล้วค่ะ ห้ามหนีนะคะ รัก หลายคนได้เห็นความน่ารักของเป็กกี้ต่างเข้ามาคอมเมนต์กันหนักมาก ต่างอยากเป็นเพื่อนบ้านด้วยเลย อาทิ หนิงปณิตา ไก่สมพล เก๋ชลดา และอีกหลายๆคอมเมนต์ที่อ่านแล้วเรียกเสียงฮาและรอยยิ้มได้อย่างล้นหลาม ขอขอบคุณภาพเป็กกี้ underscore ศรีธัญญา ภาพเป็นแหล่งข้อมูลข่าว สนุก ดอท คอม ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ